โรคหลอดเลือดสมองหรือ Stroke มีอาการอย่างไร โรคหลอดเลือดสมองเป็นโรคที่เกิดจากความผิดปกติของหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงสมอง ซึ่งมีสาเหตุใหญ่ๆอยู่สองอย่างค่ะ หนึ่ง สมองขาดเลือดไปเลี้ยง กับ สอง เลือดออกในสมอง แต่วันนี้เราจะมาพูดถึง เก้า อาการที่บ่งบอกว่าอาจมีความผิดปกติ ถ้ามีอาการควรรีบพบแพทย์ค่ะ หนึ่ง แขนขาอ่อนแรงครึ่งซีก ไม่มีแรงยกแขน กำมือไม่ได้ ของหลุดจากมือ ไม่มีแรงเดิน เดินเซ ยกขาไม่ขึ้น กระดกเท้าไม่ได้ สอง หน้าเบี้ยว ปากเบี้ยว หลับตาไม่สนิทข้างเดียว กินน้ำ น้ำก็ไหลออกจากมุมปาก สาม พูดไม่ชัด พูดอ้อแอ คล้ายคนเมาเหล้า นึกคำไม่ออก ใช้คำพูดผิด หรือบางรายอาจพูดไม่ได้เลย สี่ ฟังคนพูดไม่ออก ถามอย่างตอบอย่าง ห้า ชาใบหน้า ชาครึ่งซีกร่างกาย คล้ายถูกฉีดยาชา หก เห็นภาพซ้อน มองเห็นซีกเดียวของลานสายตา เดินชนของ เจ็ด กลืนไม่ได้ กลืนลำบาก สำลักน้ำ หรือแม้แต่น้ำลายตัวเอง แปด อยู่ๆก็ปวดศีรษะรุนแรงแบบไม่เคยเป็นมาก่อนในชีวิต มักมาร่วมกับอาการอาเจียน เก้า เวียนศีรษะ บ้านหมุน นานมากกว่า ห้า นาที โดยไม่สัมพันธ์กับการเปลี่ยนแปลงท่าทาง มักเป็นร่วมกับการเดินเซ ถ้ามีอาการอย่างใดอย่างหนึ่งก็ควรรีบไปพบแพทย์ได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีทุกอาการ เพราะผู้ป่วยที่มีอาการโรคหลอดเลือดสมองต้องได้รับการรักษาด้วยยาละลายลิ่มเลือด หรือได้รับการผ่าตัดภายในเวลา สี่ ชั่วโมงครึ่ง หลังจากเริ่มมีอาการ เพราะยิ่งปล่อยไว้นานยิ่งเสี่ยงอัมพฤกษ์อัมพาตมากขึ้นค่ะ ต้นสายปลายเหตุเกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวัน หนึ่งในนั้นคือเรื่องการรับประทานอาหาร หากปรับพฤติกรรมเรื่องการทานอาหารได้ จะลดความเสี่ยงการเกิดโรคต่างๆได้มาก หรือหากเราไปตรวจสุขภาพประจำปี มีความดันโลหิตสูง มีไขมันสูง ควรเริ่มปรับเรื่องอาหารได้เลยค่ะ ตอนนี้ทาง เจล แปดสิบแปด จัดทำคู่มือหนังสือกินดีไตดีอายุยืนขึ้นมาแล้ว เป็นคู่มือที่จะช่วยให้การคุมอาหารเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น แม้จะทำมาเพื่อผู้ป่วยไตเสื่อม แต่ผู้ที่มีปัญหาความดันไขมันเบาหวานก็สามารถทำตามได้ค่ะ ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม แอดไลน์มาสอบถามได้เลยนะคะ ทางเจล แปดสิบแปด สถานีสุขภาพ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่สมบูรณ์ แข็งแรง มีอายุยืนยาว และมีความสุขในทุกๆวันค่ะ